สวัสดีพี่น้องครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งครับ ทางดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว คลิปนี้ครับนัดกับเฮียเปียว ดั้มซิ่งครับ เราจะพากันไปดู รถแบ็คโฮครับวันนี้ครับ พอดี จะมีคนขายครับ รถแบ็คโฮ ได้ข่าวว่าเป็นซูมิโตโม่ครับ ส่วนรุ่นอะไร เดี๋ยวไปติดตามกันดูครับ นี่กำลังมาหาเฮียเปียวครับนี่บ้านเฮียเปียว ข้างหลังครับ โอเคไปดูกันครับ สวัสดีพ่อสวัสดีครับ สวัสดีแม่สวัสดี อ้าวกำลังเมียนพระเขา
เปียวไอ้เนี่ยว่าอะไรได้เปียว
ไอ้มาแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้า
โอ้โห สวัสดีครับผม
แล้วจิพาไปเบิ่งของโบราณมื้อนี้
ของวัตถุโบราณบ่
รถพญาไหม
สจย่าบ่
ขั้นขอนแก่นเฮาที่เขาไปไหว้
อ๋อเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นนี้ก่อน
ครับ
อาการที่ไปอีหลีก็เปลี่ยนกางเกงเปลี่ยนผ้าออกในหุ้ยกูนาย
ไปยังออกนะ อ๋อนี่ละนี่ละไปรถ
ไปจับเนาะ
เป็นสูตรของเราอะไรนี่ <laughs>
อยู่ในบ้านนี่นะครับเดี๋ยวผมโทรหาเพิ่นกัน
เอา เฮียเปียวจะเป็นไกด์นำเที่ยวครับวันนี้ครับ เป็นไกด์นำเที่ยว พาพี่น้องไปชมรถ ขุดครับผมสมิโตโม SH ตัวไหนพวกนี้บ่ฮู้คือกัน
SH200ครับ
SH 200รุ่นไหนเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนครับผมเห็นตอนนี้รูปแวบๆแม่นรุ่น5หรือแม่นรุ่น2โอเคครับ เดินทางครับ นี่ ถึงแล้วครับเนี่ยสมิโตโม โอ้เทเลอร์ไหม เทเลอร์ สวัสดีครับ นึกว่าใคร บูตเตอร์นี่เอง <laughs> เสียบูธ มันรุ่น2ป่ะเนี่ย ฮะ A1 ป่ะ โอ้ A1 สมิโตโม SH A1 โอ้ นี่ไงพี่น้อง อ่ะเรามาดูคันนี้ครับ ที่มาวันนี้ครับเจ้าของเขาจะขายนะครับคันนี้ ซูมิโตโม SH A1 SH 200ครับ สภาพ ก็ขายไปตามสภาพนะครับ ขายตามสภาพนะครับผมโซ่ นี้เพิ่งเปลี่ยนนะครับนี่ โซ่เพิ่งเปลี่ยนมา ไม่นานนะครับ ฟันของสโปเก็ต ยังเหลือดีครับผมยังเหลืออยู่ เหลือเยอะอยู่ครับ เฟรม โอ้ นี่ roller มาใส่ข้างบนเลยครับ สองลูก เฟรมก็ยังเหลืออยู่ครับผมก็ยังดีนะครับเฟรมยังไม่ทะลุนะ โอ้รถบ่ได้ล้างเนาะพี่น้องเนาะ รถบ่ได้ล้างครับบ่ได้ทำความสะอาดครับ เราไปดูว่าเครื่องเป็นอีซูไหม เครื่องครับ เครื่องก็เป็นอีซูนะ 6BD หรือ 6BG นี่ รถทำงานทุกวันนะครับทำงาน ใช้งานประจำครับ บอดี้ตัวนี้ไหม เดิมๆครับ ก็ไม่ถือว่าเยิ้มนะครับผม เพียงแต่ว่ารถนะ มันเก่าแล้วมันไม่ได้ล้างนะครับมันก็เลยมีคราบน้ำมันมีคราบ ดินคราบฝุ่นนะครับเกาะ ด้านใน ปูมาก็มีรอยเชื่อมนะครับบ้าง มีแผล เปียว มาขับลองด้วย ฮะ มีหม่องล่องมานะมูนี่
เดินนี่แหละครับ
ฮะ
ร่องได้เดินนี่ได้
ลองเดินนี่เหรอดิ
เดิน
คอนโทรลสวิงซ้ายขวาป่ะ อ๋อ
มันทุ่นไข่แคบ
เออหันละ ขับไปเบิ่งดู ลัดดูสิ โอ้ติดง่ายครับติดง่าย พี่โม่ครับพี่โม่
SH200
สมราคาไหมพี่น้อง ยังมาอีก ยังมาซื้อนี่
ประตูระบบ safety
ระบบเส้นทอนล็อก
เส้นจะล็อก เก่าแล้วเอา
อ๋อ แผ่นแท็กก็ ฝั่งนี้ก็ขาดไป3แผ่นนะครับผม นะ
ครับ
พอก่อนพอก่อน พอกัน เอวก็มีหลวมนิดหน่อยครับ ไม่นิดหน่อยเขาเยอะเติบอยู่ <laughs> เยอะเติบเยอะเติบ ปั๊มก็ K3V ครับ ของแฮนด์ด็อกแฮนด์ด็อก เศษดินเศษหญ้าเต็มเลย
รถออกงานตลอดเลย บ่ค่อยได้จอด
รถไม่ได้จอดเนี่ย
ฮัลโหลลูกพี่ ครับ
โซ่โอเคครับ
กำลังรีวิวรถเจ้าอยู่ มาโทรหาที่ไหน มา ครับได้ที่ไหนเด่น
ฝาปิด หายไป ไม่เป็นไรขายตามสภาพครับ สมราคาอยู่นะครับนี่ มีแอร์นะครับผมเย็นนะครับแอร์เย็นเลยครับ เย็นนะครับเย็นชื่นฉ่ำเลยครับ เย็นแบบชื่นใจเลยแอร์เนี่ย โอ้ ที่นั่งไหม สูงขนาดเลยที่นั่งเนี่ย สูงดีขนาดเลย เดี๋ยวผมขับให้พี่น้องดูสักหน่อยนะครับผม
รถทำงานตลอดครับ
ปั่นโซ่สองข้างครับ นะครับ ภายในครับผม
ลองบ่วัด
โอ้ ว่าอะไร
ฮะ
<laughs> ว่าอะไร
เป็นยาโคตรวะเตี้ย
มันยาก200กันยากครับ
โอ้ย กวางนี่แหละ
กว้างดีเลยผมว่า
กวางนี่ก็ลดหน่อยอยู่
ครับ
ผลการทดสอบก็คือเอวจะหลวมนะครับ เอวจะหลวม ถามว่าสมราคาไหม ก็ พอฟังนะครับผมพอฟัง สมราคานะครับต่อรองได้ ราคาตามหน้าปกนะครับ สำหรับยกอ้อยนะครับผมยกอ้อยสำหรับ ที่เราจะเอาไป ตักดินใส่รถดำนะครับผม ถือว่าใช้ได้เลยครับผมใช้ดีเลย นะครับ นี่ ซูมิโตโม่ครับ ปั๊ม K3V เครื่อง เป็น Isuzu ครับ 6BD 6BD หรือ 6BG ครับ ก็โอเคครับผม ใช้ได้เลย ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อกันเข้ามานะครับผม 093 321 8075 นะครับ หรือว่าพี่น้องท่านใดที่ จะขายนะครับผมรถแบ็คโฮ ที่กำลังมองหาอยู่ครับก็ โทรเข้ามาได้หรือว่าพี่น้องท่านใดที่กำลังจะขาย ไม่รู้ว่าจะขายยังไงนะครับก็โทรมาที่ดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวได้เดี๋ยวไปรีวิวขายช่วยนะครับ คลิปนี้ก็พอไว้เพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ